จันทร์ที่150นี่เลยคนอายุ50อ่ะ
ที่เราขึ้นเรือมานะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ได้เวลาสม
นะครับมาช่วยกันรณรงค์นะครับบนเกาะล้านเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันเชื้อ ไข้เลือดออกนะครับโดยเฉพาะที่คุณย่านะครับที่ชอบระบาดณเวลานี้นะครับก็คือ
บริการนะคะ แจกทรายอะเบทนะคะ ในชุมชนชาวบ้านเกาะล้านของ
ยุงลาย ออก ยกเว้นน้ำกิน
เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ นายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายเจษฎาพงษ์ ธนสมิทเวช หัวหน้าฝ่ายป้องกันและควบคุมโรค นำทีมเจ้าหน้าที่เครือข่าย SRRT เมืองพัทยา พร้อมเจ้าหน้าที่อสม.ชุมชนบ้านเกาะล้าน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมืองพัทยา เกาะล้าน จำนวนกว่า 60 คน ลงพื้นที่ทำกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าและประชาสัมพันธ์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ที่บริเวณพื้นที่ชุมชนบ้านเกาะล้าน โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันหยอดทรายอะเบทป้องกันยุงลายตามบ้านเรือนประชาชน พร้อมทั้งแจกแผ่นพับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคไข้เลือดออก และแจกทรายอะเบทให้กับประชาชนในแต่ละบ้าน ด้านนายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยาเปิดเผยว่าสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ สำนักการสาธารณสุขเมืองพัทยาและเกาะล้าน ได้นำเจ้าหน้าที่อสม.เกาะล้าน และเจ้าหน้าที่เครือข่าย SRRT เมืองพัทยา ร่วมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก และโรคเชื้อไวรัสซิก้า ที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ซึ่งที่ผ่านมาพบว่าสถิติผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกมีเป็นจำนวนมาก โดยเชื้อดังกล่าวมียุงลายเป็นตัวพาหะนำโรคซึ่งแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็ว และก่อให้เกิดการเสียชีวิตได้ จึงให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครต่างๆในแต่ละชุมชนทำการหยอดทรายอะเบทและทำความเข้าใจกับประชาชนตามบ้านเรือนชุมชนบ้านเกาะล้าน นอกจากนี้เชื้อไข้หวัดใหญ่ยังเป็นเชื้อที่มีการระบาดในแต่ละปี ซึ่งเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมามีผู้ป่วยจากไข้หวัดใหญ่ถึง 70,000 คน โดยโรคไข้หวัดใหญ่สามารถทำให้เสียชีวิตได้ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่มีสุขภาพไม่แข็งแรง การลงพื้นที่ในวันนี้ก็ยังได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2564 โดยสามารถมาลงทะเบียนได้ที่ศูนย์แพทย์ชุมชนบ้านเกาะล้าน ซึ่งจะเริ่มฉีดวัคซีนให้ประชาชนในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 สำหรับผู้มีสิทธิ์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี ประกอบด้วย 1. หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไป 2. เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี 3. บุคคลที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป 4. ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง 5. ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ 6. ผู้ที่ป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง และ 7. โรคอ้วน น้ำหนักเกิน 100 กิโลกรัม โดยจะจัดให้ 7 กลุ่มเสี่ยงที่เข้าเกณฑ์ฉีดฟรีทุกคนในล็อตแรกจำนวน 200 โดส และหากมีประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยงเกิน 200 คน ก็สามารถลงทะเบียนไว้ได้ โดยเมืองพัทยาจะจัดหาวัคซีนมาฉีดให้ครบจำนวนตามที่มีการลงทะเบียนไว้
ถ้าเชื้อไข้เลือดออกนะครับก็เป็นกันจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยจะเป็นการแพร่เชื้อโดยยุงลายเนี่ย ได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำให้เกิดมีการเสียชีวิตได้นะครับเพราะว่าไข้เลือดออกนะครับถ้าเป็นแล้วเนี่ยทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่า มันเกิดจากเชื้อยุงลายนะครับวันนี้เราก็เคยลงมาพบประชาชน ทุกชุมชนนะครับทั้งหมดนะครับก็คือจะให้ทางเจ้าที่ SRT แล้วก็ทางอสมเนี่ยลงพื้นที่นะครับในการหยอดยานะครับหยอดยาคือทรายอะเบทแล้วก็ทำความเข้าใจกับ คนในท้องถิ่นของชาวบ้านเกาะล้านนะครับครับและอีกโรคหนึ่งที่แพร่ อยู่ตอนนี้คือเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นเชื้อที่ระบาด ตอนนี้แต่ละปีเนี่ยมีคนติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยมีคนติดประมาณ 70,000 คนนะครับแล้วก็เชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ย ก็จะทำให้มีการ เสียชีวิตได้ในกรณีที่คนป่วย มีสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับวันนี้เราก็มารณรงค์นะครับว่าคนที่มีสิทธิ์ที่จะได้ รับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีนะครับก็คือให้มาลงทะเบียนได้นะครับที่ศูนย์แพทย์ชุมชนของเมืองพัทยานะครับหรือว่าแจ้งไว้ที่ ศูนย์แพทย์ชุมชนของเกาะล้านนะครับที่เกาะล้านนี้นะครับแล้วก็ ทุกคนนะครับก็200 โดสแรกเนี่ยจะมาที่เมืองพัทยาแล้วก็จะนำมาฉีดให้กับ คนที่เกาะล้านนะครับถ้าเกินจาก200เนี่ยเราก็ยินดีนะครับมอบให้กับชาวบ้านบนเกาะล้านนะครับเพื่อจะมาช่วยกัน ป้องกันเชื้อไข้หวัดใหญ่ไม่ให้เกิดขึ้นที่เกาะล้านนี้นะครับ